สสส สนับสนุนให้เยาวชนไทยได้บินสูงอย่างใจฝัน เลยมาเปิดรายงานสถานการณ์เด็กและครอบครัวปี 68 ชวนทุกภาคส่วนมาร่วมสำรวจว่ามีอุปสรรคที่สำคัญอะไรบ้าง ที่ส่งผลกระทบต่อการมีคุณภาพและสุขภาวะที่ดีของเด็กและเยาวชนไทย เช่น ความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษา ผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ การเข้าไม่ถึงโอกาสเรียนรู้ทักษะด้านดิจิทัล และที่สำคัญอีกหลายมิติ พร้อมชวนผู้มีส่วนร่วมด้านนโยบาย มาร่วมถกหาทางออกขับเคลื่อนนโยบายสร้างสุขภาวะที่ดี ตอบโจทย์ความต้องการของเด็กเยาวชนและครอบครัว
ก็เป็นประจำทุกปีนะคะที่สสสทำมาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่สี่แล้วค่ะที่เราจะมีรายงานสถานการณ์เด็กและครอบครัวประจำปีนะคะนำเสนอนะคะต่อสังคมนะคะเพื่อให้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ปีนี้พิเศษเนื่องจากว่ามีการสำรวจความคิดเห็นของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศนะคะปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องน่าสนใจน่าติดตามมากอยากให้เข้าไปดูข้อมูลกันได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัว คิด ฟอร์ คิดส์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ
다른 길이 나타나도.